สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับ FootballLife ครับทัศนบ้านด้านกีฬาฟุตบอลกับผู้แอดมินเจ้าของช่องนะครับคลิปนี้มาสรุปผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในค่ำคืนวันเสาร์ที่จบลงไปนะครับ4คู่4สนามผลการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้างไปไล่กันดูทีละคู่ตั้งแต่หัวค่ำจนคู่ดึกที่เพิ่งจบลงไปที่ผมได้พากย์เสียงสดนะครับ คู่แรกครับเบอร์ลี่เปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไป1-1นะครับเบอร์ลี่นำก่อนนะครับก่อนที่ โดมินิก เคเวนเลวินนะครับกองหน้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกตอนนี้ยิงประตูตีเสมอและก็นำดาวซัลโวต่อไปนะครับ คู่ที่2นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านชนะเจ้าสู่น้อยฟูแล่มไป2-0นะครับแมนซิตี้ได้2ประตูจาก ราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็เควินเดอบรอยนะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ5แล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเวสต์แฮมเจ้าบ้านขึ้นนำก่อนไปแบบสุดเซอร์ไพรส์แต่สุดท้ายแล้วความยอดเยี่ยมของแมนยูนะครับในช่วง 45 นาทีหลังก็สามารถพลิกแซงชนะไปด้วยสกอร์3-1นะครับ ได้ประตูตีเสมอจากลูกแถว2อันสุดสวยของปอป็อกบา ตามมาด้วย ลูกยิงขึ้นนำของเมสันกรีนวูดและปิดกล่องจากมาคัสแรดฟอร์ดตัวสำรองส่วนคู่สุดท้ายนะครับสกอร์เนี่ยเหมือนกับคู่เวสต์แฮมกับแมนยูเป๊ะเลยแล้วรูปแบบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือทีมเล็กนำก่อน เชลซีกับลีดส์ครับเป็นยุงทองที่บุกมานำก่อนตั้งแต่นาทีที่4จากแบมฟอร์ดก่อนที่โอลิเวียชิรูจะตีเสมอนาทีที่27นะครับหลังจากนั้นครึ่งหลังเคิร์ตซูมานาทีที่61โขกขึ้นนำ 2-1 ก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 90+3 คริสเตียนพูลิซิชนะครับรับบอลเปิดจากทาง กราบขวาของ ติโมแวร์เนอร์นะครับชาร์จหน้าปากประตูให้เชลซีเก็บ3แต้มพร้อมกับแซงสเปอร์และลิเวอร์พูลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนที่สเปอร์จะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ตอน 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยคืนวันอาทิตย์และลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับวูฟแฮมตัน ที่แอนฟิลด์ตอน 2:15 น.ตามเวลาในประเทศไทยขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเจอกันแน่นอนครับกับคืนวันอาทิตย์2คู่รวดครับสเปอร์อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลวูฟแฮมตันกับช่วงพากย์เสียงสดโดยแอดมินพ่ออุ้มสวัสดีครับ